เปรียบเทียบให้ฟังว่าโปรแกรม Ultherapy กับ HIFU แบบปกติ ชนกันเป็นทีละข้อทีละข้อเลยค่ะว่าตัวไหนจะชนะตัวไหนจะแพ้ เดี๋ยวลองมาฟังกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ หมอมิวแพทย์ประจำ Patcha clinic ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอจะมาเปรียบเทียบให้ฟังชัดๆเลยค่ะว่าการทำโปรแกรม Ultherapy กับการทำ HIFU เนี่ยแตกต่างกันไหม ในเรื่องของการทำงาน ประสิทธิภาพที่เกิดขึ้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ระยะเวลาในการเห็นผล รวมไปถึงเรื่องราคา แล้วเราเนี่ยต้องเลือกทำตัวไหนดีให้เหมาะสมกับตัวเราค่ะมาที่หัวข้อแรกนะคะ มาเปรียบเทียบในเรื่องการทำงานของตัว Ultherapy และตัว HIFU ค่ะ ทั้งสองตัวคือคลื่นอัลตราซาวด์เหมือนกัน ส่งผ่านความร้อนประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาลงไปใต้ผิว และกระตุ้นให้ผิวของเรามีการสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ Ultherapy ไม่เหมือนคือระบบ Visualizer ค่ะ หรือระบบหัวของเขาที่สามารถสแกนผ่านผิวเราให้เห็นเลยค่ะว่า พลังงานที่เรากำลังจะปล่อยเข้าไปในแต่ละช็อตเนี่ยอยู่ในชั้นไหน ผิวของคนไข้เนี่ยมีความลึกที่เท่าไหร่ ชั้น SMAS ที่เราอยากจะยิงเข้าไปอยู่ลึกขนาดไหน เพื่อจะเลือกหัวให้เหมาะสม และยิงให้ถูกจุดอย่างแม่นยำได้ แต่ว่าตัว HIFU เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะคะ หัวของเขาเวลามาเทียบกันกับ Ultherapy รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมดูเหมือนกันจังเลย ดูคล้ายๆกันจังเลย แต่เขาไม่สามารถสแกนได้ค่ะ เขาไม่ได้มีความแม่นยำเท่า เราก็ยิงไปด้วยความมองไม่เห็นเลยว่ามันลงไปที่ชั้นไหน เพียงแต่เราเชื่อว่าถ้าเราเลือกหัวระดับความลึกเท่านี้ เดี๋ยวหมอยกตัวอย่างนะ ถ้าเป็นหัวระดับความลึกที่ สี่จุดห้า มิลลิเมตร จะลงไปถึงที่ชั้น SMAS สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร ลงไปถึงที่ชั้นไขมัน หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร หรือ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร เนี่ยลงไปถึงชั้นหนังแท้ แต่ว่าผิวของคนเราเป็นไงคะ หนาบางไม่เท่ากัน บางคนอ้วนมากเลย บางคนไม่มีไขมันเลยผอมมาก ชั้น SMAS ของเราก็อาจจะอยู่ลึกลงไปมากกว่านั้น หรือว่าตื้นขึ้นมามากกว่านั้น ถ้าเราใช้ HIFU ปกติ การยิงของเราเนี่ยพลังงานอาจจะไม่โดน หรืออาจจะโดนก็ได้ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพหรือว่าแม่นยำเท่ากับตัว Ulthera ค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ เปรียบเทียบผลลัพธ์ของตัว Ultherapy และตัว HIFU ถามว่าถ้าเรายิงในจำนวนช็อตที่เท่ากัน หมอยกตัวอย่างว่าเรายิงจำนวนช็อต สองร้อย ช็อตเท่ากัน ข้างละ หนึ่งร้อย เท่ากัน ในบริเวณเดียวกัน อะไรจะเห็นผลได้ชัดเจนกว่า มันเป็นสิ่งที่อาจจะเปรียบเทียบเราได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคลด้วยซ้ำไปค่ะ ถ้าเป็นสิ่งแบบนี้ เพราะเราอ้างอิงมาจากข้อที่แล้วว่าตัว Ultherapy เนี่ยมันเห็นชัดว่าเราปล่อยพลังงานไปที่ชั้นไหน เรายึดเขาเป็นหลักเลยค่ะว่าโอเคเขาเห็นผลแล้วแหละ เพราะว่าใน หนึ่งร้อย ช็อตนั้นเราสแกนเห็นเลยว่าแต่ละช็อตเราปล่อยไปถึงชั้น SMAS จริงๆ อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อย ช็อต แต่ตัว HIFU เนี่ยใน หนึ่งร้อย ช็อตที่เราปล่อยเข้าไปเนี่ยอาจจะครบร้อยก็ได้ อาจจะไม่ครบก็ได้ มันขึ้นอยู่กับคุณหมอที่ยิงด้วย ขึ้นอยู่กับความหนาความบางของผิวคนไข้คนนั้นด้วย ถ้าผิวของคนไข้คนนั้นความหนาอยู่ในเกณฑ์ปกติตามการคาดเดาว่าหัว สี่จุดห้า มิลลิเมตรลงไปถึง SMAS ก็อาจจะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัว Ultherapy ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าผิวคนนั้นเนี่ยหนากว่านั้น พลังงานลงไปไม่ถึง ก็จะส่งผลให้ผลลัพธ์เนี่ยไม่ดีเท่าในจำนวนช็อตที่เท่ากันค่ะ เปรียบเทียบหัวข้อที่ สาม นะคะ ระยะเวลาของการเห็นผลและการอยู่ได้นานสำหรับทั้ง Ultherapy แล้วก็ตัว HIFU เนี่ยการเห็นผลไม่ได้ต่างกันมากเลยค่ะ เพราะหลักการคือการส่งความร้อนลงไปใต้ผิวกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจน ซึ่ง cycle ของการสร้างคอลลาเจนเนี่ยเต็มที่ที่สุดคือ สาม เดือน ฉะนั้นนะคะ ระยะเวลาของการเห็นผลเนี่ยเท่ากันเลย หนึ่งถึงสาม เดือน แต่สิ่งที่แตกต่างคือการคงสภาพของผลลัพธ์นั้น หรือว่าการอยู่ได้นานค่ะ ตัว Ultherapy เนี่ยจะอยู่ได้นานประมาณ หนึ่ง ปีค่ะ ส่วนตัว HIFU นะคะอยู่ได้นานประมาณ สามถึงหก เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยการครบรอบของการทำในครั้งใหม่เนี่ย Ultherapy ทำปีละครั้งโดยประมาณนะคะ ส่วนตัว HIFU ทำใหม่ประมาณ สามถึงหก เดือนครั้งค่ะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่ สี่ เรื่องของราคาค่ะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เทคโนโลยีมันดูไปไกลกว่า เพราะฉะนั้นราคาของ Ultherapy เนี่ยสูงกว่าอย่างชัดเจนเลยค่ะหมอยกตัวอย่างว่าที่ประมาณสัก สามร้อยช็อตเนี่ย Ultherapy อาจจะช็อตละ หนึ่งร้อย บาท ก็ประมาณ สามหมื่น บาท แต่ว่า HIFU เนี่ยสัก สามร้อยช็อตเดี๋ยวนี้ก็อาจจะราคาประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยคือมันต่างกันเยอะแบบเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตัดสินใจดูค่ะว่าเราเนี่ยเหมาะสมกับตัวไหนตัว Ultherapy ไหมหรือว่าตัว HIFU เพราะว่าหนึ่งในเกณฑ์ของการตัดสินใจของเราก็คืองบในกระเป๋าเราด้วยค่ะว่าช่วงเวลานั้นงบเราถึงตัวไหนก็ทำตัวนั้นค่ะ จะได้รู้สึกว่าไม่ต้องลำบากในสิ่งอื่นๆ ความสวยก็เรื่องนึงค่ะ แต่การใช้ชีวิตประจำวันก็อีกเรื่องนึงนะคะ โดยสรุปนะคะ ถ้าถามว่าเราต้องทำอะไรดีระหว่าง Ultherapy กับตัว HIFU ปกติสำหรับหมอนะหมอรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในกลุ่มของคนที่ช่วงอายุน้อยเลขสามอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีปัญหามาก เราอาจจะเริ่มทำจากตัว HIFU ก่อนก็ได้ ไม่ผิดเลยค่ะ แต่ถ้าเราอยู่ในวัยเลขสามเรารู้สึกว่าเรามีงบ เราอยากได้ผลที่แบบแม่นยำอ่ะ อยากให้ทุกช็อตที่มันเสียเงินไปอ่ะ เห็นประสิทธิภาพที่ดี เราก็ไปทำ Ultherapy ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราอายุมากไปแล้ว สี่สิบ ห้าสิบ แต่อยากได้ผลลัพธ์ที่ดีจากการทำเครื่อง อยากจะยกกระชับจากการทำเครื่องกลุ่มอัลตราซาวด์เนี่ย ถ้าเป็นหมอหมอแนะนำให้เราทำ Ultherapy นะ เพราะหมอรู้สึกว่าความแม่นยำมันคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ พอเราอายุมากขึ้นผิวเราบางลง ถ้าเรายิงไม่โดนเนี่ย คือเอาง่ายๆเลยค่ะ ถ้าผิวเราบาง SMAS คือหัว สี่จุดห้า เรายิงไปที่ความลึก สี่จุดห้า มิลลิเมตร แต่พอผิวเราบางขึ้น SMAS เราอาจจะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ มิลลิเมตรก็ได้ ซึ่งทำให้พลังงานเนี่ยผ่านเลย SMAS ไปแล้ว การยกกระชับในชั้น SMAS น้อยมากๆ กลายเป็นว่าเราไปยิงไปโดนกระดูกเฉยๆ กลายเป็นเจ็บเปล่าๆ แล้วหัว สามจุดศูนย์ มิลในคนที่อายุเยอะเราแทบจะไม่ได้หยิบมายิงอยู่แล้ว เพราะว่าหัวนั้นจะทำให้ไขมันเราลดลง และพออายุมากขึ้นไขมันเราลดลงไปอยู่แล้วแทบจะผอมแก้มตอบแล้วคุณหมอคงไม่ได้หยิบหัวนั้นมายิงให้เรา เท่ากับว่า SMAS เราไม่ได้ถูกกระตุ้นอย่างชัดเจน อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งว่า Ultherapy เนี่ยอาจจะตอบโจทย์คนในวัยกลุ่มนี้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปความรู้ดีๆที่หมอตั้งใจจะมาสรุปให้กับคนไข้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์สำหรับคนไข้ท่านไหนหมอก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะรบกวนกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปถัดๆไปค่ะ